สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนวรรณคดีรำนำกันนะ บทที่สอง บทที่สองมาเล่นกันใหม่นะ หลังจากที่คุณครูสอนไปเมื่อวานนี้ก็มีนักเรียนสอบคลิปที่หนึ่งกันมาหลายคนเลยน่าชื่นชมมากนะคะ วันนี้ก็จะเป็น กุ๊กกุ๊กไก่อ่า เราจะอ่านธรรมดากันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยฟังว่าเวลาคุณครูร้องเป็นเพลงจะร้องยังไงนะ อ้าว กุ๊กกุ๊กไก่ ไม่สะกดแล้วนะ เดี๋ยวจะลองอ่านให้ฟังก่อน กุ๊กกุ๊กไก่ นั่นคือชื่อเพลงนะคะ ในเนื้อบอก กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกไป คุยดิน ทำมาหากิน ตามประสาไก่เอ่ย อ่า คราวนี้เวลาเวลาจะร้องให้เป็นเพลงจะร้องว่าไง กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกไปคุยดิน ทำมาหากิน ตามประสาไก่เอ่ย ร้องได้หลายแบบนะคะ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงของครูท่านอื่นร้องดูบ้าง อ้าว เอาละ กุ๊กกุ๊กไก่ผ่านไป คราวนี้ นี่นี่นี่บทนี้ชอบมากเลย ตอนเด็กๆก็เล่นนะกับเพื่อนๆ ก็หวังว่านักเรียนคงจะชอบเช่นเดียวกับครูนะคะ มาเล่นกันไหม เล่นเป็นงูใหญ่ กินน้ำบ่อไหน จะพาไปกิน บ่อโศก บ่อหิน บ่อดิน บ่อทราย กินแล้วโยกย้ายบินไปก็บินมา อ่า คราวนี้ จะไปถึงสิ่งที่อยากจะเรียนแล้ว เพลงแม่งูเอ๋ยนะคะ แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา อ่า ทำตัวใหญ่หน่อย กินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อหินบินไปก็บินมา กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัวนะ พี่ปหนึ่งเอาเล่นกันแล้วหัวเราะคิกคักคิกคักนะคะ อ้าว หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนคงจะ อ่านมันได้นะคะอ่าคุณครูอ่านรอบเดียวเองนะ เพราะว่าคุณครูเชื่อว่าคำพวกนี้จะอยู่ในใจนักเรียนนะ เดี๋ยวนักเรียนลองลองฝึกอ่านดู อ้าว อันนี้ก็ขอเป็นคลิปที่สองแล้วกันนะคะ บทที่สองวรรณคดีลำนำ คลิปสองนะ มาเล่นกันไหมอะบอกครูเวลาสอบบอกมาเล่นกันไหมคลิปสองนะ เวลาสอบครูบอกมาเล่นกันไหมคลิปสาม เดี๋ยววันนี้คุณครูให้เวลาอ่านเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณครูมีงานที่จะต้องเตรียมทำไปเขตนะคะ บทที่สองมาเล่นกันไหมคลิปสี่นะคะ คุณครูจะเริ่มทำสื่อที่จะไปอัดเสียงสอนที่สำนักงานเขตนะคะ สปยสองนะ อ่าโอเค ก็จะให้เวลานักเรียนในการหัดอ่านหัดเขียนเยอะเลยนะคะ วันนี้มันเป็นวันเสาร์ที่สี่นะคะ กันยายน แต่ว่าท่านผู้อำนวยการให้เราเรียนทั้งเดือนเลยเดือนนี้ เพราะว่านักเรียนก็จะได้ค่าอาหารกลางวัน สามสิบ วันเลยนะคะ แล้วก็จะได้ความรู้กับคุณครูไปด้วยนะคะ เมื่อเป็นวันเรียนคุณครูก็สอนนะคะ ถึงจะเป็นวันหยุดก็ไม่หยุดสอนนะคะ นักเรียนที่น่ารักก็เหมือนกัน ถึงจะเป็นวันหยุดเราก็ไม่ได้หยุดเรียนนะ พอเราเช็คเวลาเรียนให้นักเรียน และผลประโยชน์ที่นักเรียนได้รับก็คือได้รับความรู้ไปนะ แถมได้รับเงินค่าอาหารกลางวันอีกทุกวันที่เรียนเลยวันละยี่สิบ ถึงจะไม่เยอะแต่รวมๆกัน สามสิบ วันก็หกร้อยบาทนะ พอซื้อขนมเลย เอาล่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ